ลงคลิปไปก็จะเห็นน้ำเป็นคลื่นขาวๆ พุ้น นี่ พุ้นเห็นบ่ ดอกหญ้าแซงขาวๆ ทางตำบลหนองบัวบานท่านผู้ชมพุ้น ดอกหญ้าแซงขาวๆ ทางพุ้น พุ้นตำบลหนองบัวบาน เห็นภาพวิวสวยๆ วิวสวยๆ ท่านผู้ชม วิวสวยๆ งามๆ นี่ก็ นี่เกาะโนนหัวช้างหลังคาแดงๆ นี่ นี่แถวนี้เกาะโนนหัวช้าง เกาะทั้งพุ้น ตำบลหนองบัวบานนี่กันพุ้น นี่โนนหัวช้าง เกาะโนนหัวช้างแล้วนี่ ตรงทุ่งบัวแดงนะพุ้น ทุ่งหนองบัวแดงนะพุ้น เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกบัวแดงว่าเกิดขึ้นหยัง ท่านผู้ชม ดอกบัวแดงดอกหยังจะขึ้นทั้งพุ้นหลายบ่ นี่เป็นคลิป มาถ่ายคลิปลงนะท่านผู้ชม ถ่ายคลิปลง ไปทุ่งบึงละหาน น้ำเต็มทุ่งเลยมื้อนี้ น้ำเต็มทุ่งเลยเนี่ย บึงละหานท่านผู้ชม สวยงาม อากาศหนาวๆ อากาศหนาวๆ มาเบิ่ง นี่มาจากธุระกับมาแวะเบิ่งท่านผู้ชม นี่มาธุระมาแวะเบิ่ง มาธุระกับมาแวะเบิ่งนี่ล่ะ แวะเบิ่งบึงละหาน ถ่ายคลิปลงให้เอฟซีได้เบิ่ง